เพื่อนผอชูชาติไปเนี่ยเพื่อนผอชูชาติ
ครับรุ่นนี้รุ่นเพื่อนพอชูชาติครับเกิดพศสองพันห้าร้อยสิบสามจบสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับผม
นานมี story ไหมคะใครจีบใครอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เรื่องยาวครับอันนี้เล่าทั้งวันไม่จบครับแถวๆนี้ก็มีคนแอบชอบหมดครับสามสาวนี่ครับเพื่อนคนในห้องใครใครแอบชอบสามสาวนี่ยกมือหน่อย ครับผม
รุ่นรุ่นเรามี story ค่ะ มีบางคนเอิ้นว่าลูกเขยบอกกล้ากายหน้าบ้านเพิ่นเลยเพิ่นเอิ้นเซลนะ
ครับผม
โอเคค่ะรุ่นเพื่อนผอชูชาติจบสองห้าสองสองนะคะคุณครูเพชรรัตน์นะคะแล้วก็โอน
อ่ะ
หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะรวมยอด จางจางสิบได้เทินเพิ่นหรือเนี่ยจาง ไม่ใช่แล้ว แปดหมื่น ห้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สา ธุ ขอเสียงหนึ่งสามหน่อยโอ้ให้กำลังใจพอชูชาติรู้สึกมีความสุขมากครับมีความสุขมาก
อ่าถ่าย
อ่ะเพื่อน